สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Tire นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota YARIS เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยาง Toyota รุ่น Proxes CR1 นะคะ ลูกค้าไซส์ 195/55 R15 ยางตัวนี้เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันบัตรบวมแตกให้ลูกค้าเคลมเส้นใหม่ฟรี 60 วันนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก 10,000 โล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือสะดวกเข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระราม 5 นะคะ ลูกค้า เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Toyota YARIS ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้าน ทางร้านของเราแนะนำเป็นยาง Toyota รุ่น CR1 นะคะ ลูกค้าไซส์ 195/55 R15 เป็นยางแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ มีรับประกันแบบบวมแตกให้ลูกค้าเคลมเส้นใหม่ฟรี 60 วันนะคะ ทางร้านนะคะมีบริการหลังการขายลูกค้านะคะสลับยางถ่วงล้อฟรีทุก 10,000 โล ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02 459 4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ